กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวโอไวรันนะครับผม หรือว่าบังแจ็คไวรันของเรานั่นเอง แล้วบังแจ็คไวรันของเราตัวนี้ก็ตัวเก่าก็ของเขาน่าจะ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มาในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสาม นะครับผมโอไวรันเนาะเราก็รอมาเนิ่นนานปีกขวาสุดอันตรายตัวนี้ แล้วเราก็มาดูฝีเท้าเขานะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด การยิง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครับ และการส่ง หนึ่งร้อยสิบแปด การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่สิบหก ครับ แต่ตั้งรับของเขานี่ไม่ได้เลยครับ สี่สิบเก้า สภาพร่างกาย เก้าสิบสี่ ก็ถือว่าแข็งอยู่นะครับ โอรัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไส้ในของเขาเลยนะครับผม และนี่ก็เป็นไส้ในของโอเวรันนะครับ ทุกคนหรือว่าบังแจ็คไวรัน เดี๋ยวเราไปรับชม work rate ต่อครับผม และ work rate ของเขาก็ประมาณนี้ครับ มีพลังแฝงแค่อย่างเดียวคือ ยิงประตูจากที่ไกลนะครับผม และ work rate สูงปานกลางครับ ไปดูราคาครับ ราคาเขาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ พอจับต้องได้นะครับผม แต่ก็ราคายังแรงอยู่ ก็รอช่วงราคาเขาลงนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมไฮไลท์กันเลยนะครับ ทุกคน
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change, you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Somewhere by the Emerald sea, where the moon and water meet, somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
ดูแล้วเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับไฮไลท์โอไวรันนะครับผม หรือว่าบังแจ็คไวรันของเรานั่นเอง แล้วก็ท้ายคลิปนี้ผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าโอไวรันมีอะไรบ้างข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ เริ่มจากข้อดีก่อนเลยหนึ่งครับโอไวรันมีความคล่องตัวครับ สอง เร็วครับ สาม มีความคมในการยิงครับผมในเท้าที่ถนัดครับผม แล้วก็สี่ การตัดปั่นได้ดีมากครับโอเวรันและความเร็ว speed ในการเคลื่อนที่นี่เร็วมากครับโอเวรัน ส่วนข้อเสียสำหรับผมนะครับมีแค่อย่างเดียวคือ เท้าขวาของเขานั่นเองครับที่เป็นเท้าสี่ก็จะมีเท่านี้นะครับข้อเสียก็คือเท้าสี่อย่างเดียวเลยครับที่ผมให้โอเวรันสำหรับคะแนนก็ผมให้เป็นเก้าเต็มสิบแล้วกันครับสำหรับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับผมสำหรับผมก็ที่หนึ่งในดวงใจครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์ครับฝากกด subscribe ช่อง JOGOD เอฟ ซี Mobile ด้วยนะครับเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบาย